สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องหลายเมนูนะคะ วันนี้เราจะมาทำผัดหมี่ซั่วกินกันนะทุกคน ค่ะ เริ่มแรกเราก็จะเอาเส้นหมี่ของเรามาล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างน้ำสักหน่อยค่ะ แช่ทิ้งไว้แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำกันก่อนค่ะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอาหมี่ที่ล้างเสร็จเมื่อกี้นี้ค่ะ เอามาใส่หม้อไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ กันมันติดกันนะคะ เวลาเอาต้มเส้นเสร็จแล้วก็ไม่ไม่ต้องใส่เพิ่มแล้วนะคะ เราจะใส่ตั้งแต่ตอนต้มเลยนะคะ จากนั้นก็รอมันเดือดค่ะ ก็จะใช้เวลาประมาณสักสามนาทีนะคะ เส้นนี้ไม่ไม่อืดไม่เปื่อยนะคะ รู้สึกจะเป็นของตานกนางแอ่นนะคะ ใช้ดีนะคะทุกคน พอเส้นมัน แต่พอน้ำมันเดือดแล้วเราก็ ค่อยๆคนค่อยๆเช็คมันดูค่ะว่ามันมันนิ่มหรือยังนะคะ รวมแล้วใช้เวลาไปประมาณสามนาทีหน่อยๆนะคะ สามสี่ นาทีก็แล้วแต่ความชอบนะคะ จากนั้นเราก็เอามาใส่ในน้ำเย็นนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมผักกันนะคะ อันนี้ผักไม่สวยก็หั่นออกไป ตอนหั่นเห็ดหอมอ่ารู้สึกจะลืมกดถ่ายคลิปนะคะ ก็เลยไม่ได้คลิปตอนหั่นเห็ดหอมไป วันนี้เราจะใช้เป็นเห็ดหอมสดนะคะ แล้วก็เป็นกะหล่ำปลีค่ะ แล้วก็ตามด้วยแครอทเพิ่มสีสันอีกนิดนึงนะคะ อ่าพอเราหั่นผักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันในเส้นเลยทีเดียวนะจ๊ะ เป็นน้ำตาลหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เราติดชูรสหรือรสดีนะคะ เราก็จะใส่อ่าเป็นชูรสนะคะ เพราะเนื่องจากเราทำเป็นเจเนาะ รสดีมันจะไม่เจ แล้วก็แม็กกี้ค่ะ แม็กกี้เจเหมือนกันนะคะ จะใส่ไปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกลัวมันจะเค็มไปจ้า เดี๋ยวก่อนเราจะ ปิดเตาเดี๋ยวเราค่อยชิมดูอีกทีเนาะ พอคลุกข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาผักลงไปผัดให้สุกก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ลวกเนาะ บางบางท่านอาจจะใช้ลวกเอาก็ได้นะคะ แต่เราจะใช้ผัดเอาเลยนะคะ เห็ดหอมนี่จะเป็นเห็ดหอมสดนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นผัดไม่นานค่ะ เดี๋ยวมันก็สุกเนาะ อ่า พอผักเรานิ่มลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เส้นลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ที่จริงที่เราผัดก็ไม่ได้เบามือเลยนะคะทุกคน แต่เส้นมันก็ไม่ขาดนะคะ อ่า ก็เส้นดีเลยทีเดียวนะคะ สำหรับยี่ห้อนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ชิมดูสักหน่อยนะจ๊ะ อ่า มันยังไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะคะ ขออนุญาตเติมแม็กกี้อีกนิดนึงจ้า จากนั้นก็คนอีกรอบนึงค่ะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ โอเค ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เดี๋ยวปิดเตาไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ กับผักสักหน่อยนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นหน้าตาของผัดหมี่ซั่วเจของเรานะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ